สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีเมษ ชาวราศีเมษธาตุไฟ พระอังคาร เลขสาม เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมของทุกๆปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกของชาวราศีเมษประจำเดือนกุมภาการเงินการงานค่ะ ขึ้นมานะคะ ก็คือ The Judgment ค่ะ สิ่งที่คุณกำหนดคิดหวังหรือตั้งใจนะคะ อย่างที่บอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง แล้วก็ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างออกมาดีนะคะ เป็นไปตามที่คุณกำหนดแพทเทิร์นของคุณเลยนะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ เป๊ะๆเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างที่บอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดสรรเราวางแผนเราวางระบบไว้ว่าเราจะทำอะไรยังไง ซึ่งก็เป็นไปตามที่คุณคิดและหวังนะคะ ส่วนคนที่ทำงานอิสระค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่คุณสะสมไว้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น เอฟ ซี เป็นผู้ติดตามอย่างเงี้ยค่ะ จะมีมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น จะมีคนเหมือนกับว่าบอกต่อว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยโอเคมากเลยนะคะ ลองเข้ามาดูลองเข้ามาติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณขายเนี่ยเป็นของดีแล้วก็มีคุณภาพ ส่วนที่เป็นยูทูบเบอร์ก็คือเหมือนคุณเนี่ยสามารถเหมือนกับว่าล่วงรู้กับกับสิ่งที่คนชอบอะค่ะ รู้ว่าเออคนที่ในกลุ่มของคุณนะคะ ว่าเขาชอบแบบไหนอะไรอย่างไรอะค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการงานของคุณโดดเด่นมากนะคะในเดือนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินเป็นอย่างไรบ้างค่ะเอ่ออย่างที่บอกค่ะว่าการงานของคุณจะมีคู่ค้าคู่ลงทุนนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานอิสระอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คุณจะได้เงินจากงานที่คุณรักนะคะ ก็คือเหมือนกับเราใส่ความรักเข้าไปทำให้ เอ่อเงินทองของคุณงอกเงยมาจากสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าเอ่อคิดไว้แล้วหวังไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยจะมากับสิ่งที่คุณสะสมไว้ที่คุณลงทุนไว้อะค่ะ จะมีดอกเบี้ยออกมาเป็นเหมือนกับว่าผลิดอกออกผลขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการเงินของของคุณเนี่ยค่อนข้าง ราบรื่นนะคะ แล้วก็ลื่นไหลด้วยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้นะคะ อืมท่านบอกว่าให้ระวังเหมือนกับเลือดจะไปลมจะมาอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือยังไงเนี่ยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำกิจกรรมหาเวลาออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะคะ สุขภาพของคุณก็จะได้แข็งแรงแล้วก็สุขสดชื่นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรัก การงานการเงินสุขภาพความรักค่ะ ขึ้นมา The Strength นะคะ ช่วงนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะ คนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะคะ อย่างที่บอกว่าเออเรายังไม่พูดออกไปเนี่ย ก็ยังไม่ต้องเขาเรียกว่ารับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดออกไปแล้วเนี่ยเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราพูดออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยคุณเป็นคนค่อนข้างตรงอย่างที่บอกนะเอ่อสิ่งที่ทำให้คู่ของคุณคิดก็คือเกี่ยวกับเรื่องคำพูดของคุณ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ นิ่งเสียตำลึงทองอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่ โสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณไม่ได้โฟกัสอย่างที่บอกค่ะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องเอ่อความรักนะคะ คุณก็จะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือความรักของคุณช่วงนี้ยังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ พักโปรเจกต์ไปก่อนเนาะจ้ะอ่ะต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะ โอ้ว้าวว้าวว้าว The World ค่ะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจ โปรเจกต์ที่คุณจะทำ การเงินที่คุณไปลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะสำเร็จค่ะ เพราะคิดหวังสิ่งใดสำเร็จนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีค่ะ เงินทองเข้ามารอบทิศรอบด้านกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณไพ่นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ในเดือนนี้นะจ๊ะ คือช่วงนี้ค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะได้รับรู้หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนค่ะ หรือว่าจะเป็นคู่ค้าใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าการลงทุนนะคะ ให้คิดจากน้อยไปหามาก เอากำไรไปลงทุน ไม่ควรเอาทุนไปลงทุนอีก เพราะในนี้คุณจะมีความรู้สึกว่า โอ้โห เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมาหลายช่องทางเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ ท่านแนะอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น แต่เราก็ต้องคือยังไงรู้จักประมาณตัวเองอะค่ะ ตนเองว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหนจากความสามารถของเรานะคะ อย่างสมมุติว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณจะเปิดกิจการอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยช่วงนี้ไม่แนะนะคะ ทำเท่าที่สองมือหนึ่งสมองสองมือเราทำได้นะคะ อันนี้สิ่งที่ท่านแนะนะจ้ะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะของชาวราศีเมษ ขอให้ชาวราศีเมษมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟัง การทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ